สวัสดีครับ
เยี่ยวหมา
วันนี้รายการสายกินเจทีวีในวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกับทัพทิมหมาผมเองครับ <laughs> ถ้าไม่ต้องการเสียเวลาเราเบิ้งคนเลยครับ
พระไอพี่พระพี่ไอไง
โอ้โหเด็กดีลูกเด็กดี อย่าดีอย่า
วัดเด็ก ไอ้วัดประวรพูดผิด
อย่าอย่าเด็กดีอย่าโอ้อย่าอีเด็กคนดีปล่อยหมาก่อนหนึ่ง
เฮ้ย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 โอ้โห
ทัพทีมตายฉันบ้างนะที่เขากล้องอยู่ดี ช่วยฝากไปช่วยเรียกผู้ติดตามให้ฉันหน่อยนะครับทีม
เฮ้ยเฮ้ย
เอาทับทิมไม่เอาทับทิม
ไม่เอาไม่เอานะทัพทีม
เฮ้ย
ทับทิมไม่ไม่
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนน้องฟู
คมคมไม่เอาเจ็บ
นับพิมพ์ไม่ไม่ไม่กัดไม่กัด
ก็สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ไม่เล่นคมคมลูกเขาเจ็บลูกเขาเจ็บ
ฟู
ไม่เล่นคมคมนะ เล่นดีๆลูก เล่นดีๆเล่นหนึ่งเออมารู้แล้วรู้แล
ถ้าพิมพ์จับมือห้น่อย
ว
จะไม่ต่อย
รู้แล้ว
จับมือหน่อยจับ
ไม่เล่นเจ็บลูกไม่เล่นเจ็บเขาเจ็บกันลูกเขาเจ็บ
ทัพทีมมาทางนี้
มาลงขอลงบ้าง ทับทิมทับทิมโอ้โหมาหน่อย
มานี่มานี่มานี่บาดีบาด
เดี๋ยวมันีกัดไม่เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทับทีมไม่เล่นแรงไม่เล่นแรงไม่งั้นให้เขาโกงนะ
โอ้ย
ไม่ให้เขาเดี๋ยวเขาเขาโกงนะ
อย่าให้เข้ากรงนะ
เออทัพทีม
อันนี้ถ้าเล่นอะไรอย่าให้เข้ากรงเข้ากรง
เล่นแล้วเขาโกงนะ
เฮ้ยโอ้โห
ใครอะ ใครอาทีม เอาไปสิ ไปนี่แกล้งหมาก่อนอ่านี่ นี่นะครับโอ้ยน่าจริงมาทางนี้สิน่าจริงมาทางนี้น่าจริงมาทางนี้สิคะมาสิ
มันจะมาได้ยังไง
มาทางนี้ นี่คือการโชว์หมา
นวดให้มันนะครับ
เออดีเอาไปเลยนี่
มันจะกินไหมเนี่ย
อ่อยหมาก่อนนี่ แล้วเราต้องอ่อยหมานะคะท่านผู้ชมอันแรกนะ
มามามา
เดี๋ยว
แม่ แม่เป็นไงบ้าง
เอาเอามาหนึ่งเส้น
อุ้ยให้ชูนิ้วกลางแค่แป๊บเดียว
ทำไมวันนี้คิ้วก็หมดทั้งวันไม่เห็นยิ้มเลย
เอาไป นี่คือเนี่ยหมามากิน
ลืมยิ้มหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
ครับผมเป็นของคนหนึ่งเส้นนะ
ลืมยิ้ม เอ๋วันนี้แม่เป็นไรทำไมหน้าบึ้งตึง ไม่เห็นเหมือนตอนอยู่โรงพยาบาลยิ้มหวานใช่ไหมไอเอ๋แม่เป็นไรวะทำไมหน้าบึ้งตึงจัง
นี่ ไม่ให้
ฮะเข้าสู่โหมดปกติใช่ไหม
นี่การอ่อยหมา
แม่ยิ้มหน่อยดิ ไม่เห็นยิ้มเลย โอ้ยิ้มหวานๆนี่แม่มานานๆทีมาที
อืมลูกอาหารให้มันกัน นี่ขนมมันครับ
เออแม่ยิ้มหน่อย
นี่แหละแม่ แม่จ๋านี่แหละ
ครับผมครับผม
ไม่ยิ้มกูไม่ทำ
มามา เฮ้ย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 
แม่เขาง่วง
มามามา
แม่เรียนหลับแม่เรียนหลับ เดี๋ยวส่งแกนอนก่อนแล้ว
ไป
พระไอที่พระที่ไอไง
โอ้ เด็กดีลูกเด็กดี อย่าดีอย่า
วัดเกตุไอ้วัดประวรพูดผิด
อย่าอย่าเด็กดีอย่าโอ้อย่าอีเด็กคนดีอ่อยหมาก้อนหนึ่ง
เฮ้ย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 โอ้โห
ทัพทีมตายฉันบ้างนะที่เขากล้องอยู่ดี ช่วยฝากไปช่วยเรียกผู้ติดตามให้ฉันหน่อยนะทัพทีม
เฮ้ยเฮ้ย
เอาทับทิมไม่เอาทับทิม
ไม่เอาไม่เอานะทัพทีม
เฮ้ย
ทับทิมไม่ไม่
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนน้องฟู
คมคมไม่เอาเจ็บ
นับพิมพ์ไม่ไม่ไม่กัดไม่กัด
เขาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ไม่เล่นคมคมลูกเขาเจ็บลูกเขาเจ็บ
ฟู
ไม่เล่นคมคมนะ เล่นดีๆลูก เล่นดีๆเล่นหนึ่งเออมารู้แล้วรู้แล
ถ้าพิมพ์จับมือห้น่อย
ว
จะไม่ต่อย
รู้แล้ว
จะไม่หน่อยจะ
ไม่เล่นเจ็บลูกไม่เล่นเจ็บเขาเจ็บกันลูกเขาเจ็บ
ทักเท
มาลงขอลองบ้างทับทิมทับทิมโอ้โหมาหน่อย
มมาทางนี้ มานี่มานี่มานี่บาดีบาด
เดี๋ยวมันีกัดไม่เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้
ทับทิมไม่เล่นแรงไม่เล่นแรงไม่งั้นให้เขาโกงนะ
ย
ไม่ให้เขาเดี๋ยวเขาเขาโกงนะ
อย่าให้เข้ากรงนะ
เออทัพทีม
อันนี้ถ้าเล่นแรงอย่าให้เข้ากรงเข้ากรง
เล่นจะเข้าโกงนะ
เฮ้ยโอ้โห
ใครอะ ใครอาทีมเอาไปสิ
เชียว
ไปนี่แกล้งหมาก่อนอ่านี่ นี่นะครับโอ้ยน่าจริงมาทางนี้สิน่าจริงมาทางนี้น่าจริงมาทางนี้สิคะมาสิ
มันจะมาได้ยังไง
มาทางนี้ นี่คือการโชว์หมา
นวดให้มันนะครับ
เออดีเอาไปเลยนี่
มันจะกินไหมเนี่ย
อ่อยหมาก่อนนี่ แล้วเราต้องอ่อยหมานะคะท่านผู้ชมอันแรกนะ
มามามา
แม่
เดี๋ยว
แม่เป็นไงบ้าง
เอาเอามาหนึ่งเส้น
อุ้ยให้ชูนิ้วกลางแค่แป๊บเดียว
ทำไมวันนี้คิ้วขมวดทั้งวันไม่เห็นยิ้มเลย
เอาไป นี่คือเนี่ยหมามากิน
ลืมยิ้มหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
ครับผมเป็นของคนหนึ่งเส้นนะ
ลืมยิ้ม เอ๋วันนี้แม่เป็นไรทำไมหน้าบึ้งตึง ไม่เห็นเหมือนตอนอยู่โรงพยาบาลยิ้มหวานใช่ไหมไอเอ๋แม่เป็นไรวะทำไมหน้าบึ้งตึงจัง
นี่ ไม่ให้
ฮะ
ก็อย่างนี้แหละ
เข้าสู่บทปกติใช่ไหม
นี่การอ่อยหมา
แม่ยิ้มหน่อยดิ ไม่เห็นยิ้มเลย โอ้ยิ้มหวานๆนี่แม่มานานๆทีมาที
อืมลูกอาหารให้มันกัน
เออ
นี่ขนมมันนะครับ
เออแม่ยิ้มหน่อย
ยิ้มเลยแม่ แม่จ๋ายิ้มเลย
ครับผมครับผม
ไม่ยิ้มกูไม่ทำ
มามา เฮ้ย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 
แม่เขาง่วง
มามามา
มีหน้าที่เวลาเดี๋ยวส่งแกนอน
ใช่เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมค่ะนี่นะครับ เป็นไงบ้าง ถ้า ถ้าชอบคลิปข้าวกล้องเองครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องข้าวกล้องเองครับนะครับ สวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปากว่าหลานละ
นี่คือน้องหมาใส่เอาน้องหมามาอ่อยทำไมเดี๋ยวป้าเขาว่าหรอก